วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีคนจะมาขอพี่ test clan นะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป คนนี้ชื่อพี่แจ็คแป๊บโฮนะ <laughs> ชื่อแจ็คโรบินสันเฮ้ย คนเริ่ม พี่ขอเปิดก็ <laughs> พี่โกงไหมพี่โกงไหมพี่โกงไหมมังกรน่ะมังกรนะพี่มังกรนะ เยอะ คือพี่จะกะไม่ให้เขาชนะเลยนะคะทุกคนค่าหัวเขาเยอะนะคะทุกคนพี่จะเอาค่าหัวเขาออกมาให้ได้ ตัว โอเค ถึงกับยืนนิ่งเลย ก็จะกะให้คุณแพ้นะคะทุกคน อุ้ย นิดนึงนะนิดนึง โอ้ 4.2 มันผลใหม่ไง skill โดนนะทุกคน skill โดนแน่ๆ อู้แย่ละเขาเผาปูน แต่ว่าเผาปูนวงเล็กมาก ถ้าเขาเปิดเผาอย่างนี้ อุ๊ย เฮ้ย อุ๊ยโอ้โห โดนเต็มๆ โอเคที่ตุย แต่เขาก็ไม่ได้เข้านะทุกคนเขาไม่ได้เข้า